อันนี้คือจั่งใดคือจั่งมาเลี้ยง
คือจั่ง
สวนกระแสครับ
คือจั่งใดติปกติก็เลี้ยงมาแล้วว่าที่นี่ก็เลยไข่มันก็เลยหมดว่าเซาเลี้ยงก็เลยโละเลย
อืม อืม
วันนี้ก็เลยไปบ้านแม่ดองแม่ดองเพิ่นบ่สบายก็เลยเอามาเลี้ยง
อืม
ว่าจะต่อพันธุ์ต่อไป
อ๋อทุกมื้อนี้ตั๊กแตนก็เลี้ยงขายได้เนาะ
ซุมื้อนี้ทุกอย่างเราต้องได้เลี้ยงกินหมดแหมค่ะ
อืมเลี้ยงกินเลี้ยงขายเนาะ
แม่น
อันนี้เลี้ยงจักเดือนแล้วครับตั๊กแตนนี่
อันนี้ฮอดวันที่ยี่สิบหกก็ถึงเดือนแล้วค่ะ
โอ้มันก็สิบินออกสิเลยบ่
จ้า
โอ้อันนี้ให้เพิ่นกินอีหยังครับนี่
กินกินห้ำแล้วก็กินหญ้าค่ะ
หญ้าบักพร้าวเพิ่นก็กินบ่ฮึเอามาให้เพิ่นเกาะซื่อๆ
แม่นก้านมะพร้าวก็กิน
คือจั่งจั่งซี้เราเลี้ยงไปทุกเรื่อยๆเราขยายพันธุ์เองบ่ครับหรือว่าเราซื้อไข่มา
อันนี้ไข่ซื้อมาก่อนจ้ะ
อ๋อซื้อไข่มา
แม่นจักหน่อยมันก็สิได้มันพร้อมสิออกไข่เราก็ต้องเอาดินทรายมาวางไว้
อืมอันนี้เขาเอิ้นตั๊กแตนหยังครับตังก้าบ่
ปาตังก้าโมกิโมกิปาตังก้านี่แหละ
อืม โอ้สมัยก่อนบ้านเราหาจับเอานำป่าบ่อึดเนาะ
อืมน้ำทุ่งนาเฮาน่ะสีเขียวๆนี่ตั๊กแตนโม้น
โอ อันนี้เราลงจักจักตัวนี่แม่หรือเราเป็นจำนวนไข่เพิ่นมา
เอาไข่มาขีดนึงนี่ล่ะค่ะ
อืมขีดหนึ่งได้หลายปานเนี่ย
อันนี้ไก่เจาะไก่กินปกติมันจะหลายกว่านี้
โอ้มันก็
เอาไว้หน้าบ้านไก่กินแหมถ้านั้นเฮาก็เอาออกไปใส่ป่าหญ้าพอเป็นปีกแล้วก็เก็บเข้ามาคือเก่า
เอาไปไว้ป่าหญ้านำบ่ครับ
แม่น
อืมอาหารหลักๆนี่ก็มีแต่หญ้าเรา
มีแต่หญ้า
เพิ่นกินหญ้ากินรำนี่เนาะ
เลี้ยงง่ายเด้อตั๊กแตนเด้อพี่น้อง
อืมได้ขายบ่ครับนี่
ถ้ามันหลายเฮาก็ขายแต่ช่วงนี้เฮาต้องเก็บไข่ไว้ก่อน
โอ้ยามเพิ่นใหญ่เต็มวัยแล้วเพิ่นสิไข่ของเพิ่นเอง
แม่น
บัดนี้เราก็บ่ต้องไปซื้อ
จ้ะเฮาเพาะไข่มันไว้มันหลายๆเฮาขยายแล้วเฮาค่อยขายอีกเที่ยหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เฮาต้องเอาไข่ก่อนตุนไข่
อื ม ตุนไข่อยากกินอยากขายก็มาอยากกินนึงเราอยากกินกล้วยตั๊กแตนนี่เราก็มาจับไปเลย
แม่น
โอ้ก็สำบายสะดวกสบายเนาะ
เพราะมันแก่เต็มที่แล้วเฮาบ่กินมันก็สิตายไป
ก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยเขาอั่นฮิตกันปลูกเลี้ยงทุกหลังเนาะเลี้ยงกันทุกหลังคาเลย
ช่วงนั้นก็เลี้ยงคือกัน
ตั๊กแตนทางอำเภอสุวรรณบ้านผมนี่ยังเลี้ยงหลายครับจับกันง่ายๆแบบนี้เลยอันนี้คือตั๊กแตนเลี้ยงเด้อหากินเองตามธรรมชาติบ่มีแล้วครับสมัยนี้แล้วมั่งเลยหาบ่ได้กินดอก
นี่ไงพันธุ์เก่า นี่พันธุ์แต่สมัยตะกี้
นี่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 สีเขียวๆนี่เนาะ
แม่นพันธุ์สมัยตะกี้เฮาไปจับกินนำป่าหญ้า
อืม ปลาหญ้าปลาบักเขียวๆอันนี้ก็การบักพร้าวเอามาให้เพิ่นอยู่ครับเข้าท่าเข้าท่าสงสัยสิได้หันหัวมาเลี้ยงตั๊กแตนอีกทางเลือกหนึ่งอยู่ครับพี่น้องโอเคคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ